I've been overthinking all the things I'd wanna say. If I saw you at the coffee shop we went to every day. Thinking about thinking, but the words just never came. So I'm never going back, you wouldn't be there anyways. Listen to some music after thinking way too long. And I swear I never choose it, but I always hear your songs.
<laughs> นี่เราก็จะมาสเก็ตภาพนะครับผม นี่เราได้โชว์งานต้นคลิปไปแล้ว นี่คือการสเก็ตภาพของผมนะ การวางแบบการตีตารางเส้น 6 ช่อง กดสามเหลี่ยมบังคับนะครับ ผมใช้กดประมาณนั้นนะ ในการวางตัวละคร นี่ก็จะมาการระบายสีนะครับเนี่ย ผมจะตัดเส้นเฉพาะตัวละครนะครับเนี่ย ต่อมาจะเป็นการระบายพงหญ้าข้างๆ Totoro ครับที่อยู่ในมุมมืด ผมก็จะใช้สีน้ำเงินมาการเชื่อมสีระหว่าง background สีดำที่เป็นท้องฟ้านะครับ นี่จะเป็นการระบายสีต้นไม้นะครับ เราจะเริ่มระบายสีอ่อนก่อนที่เราจะไล่สีเข้มนะครับ นี่มันจะเหมือนตอนเราอยู่แสงอาทิตย์เลยแหละ เหมือนอยู่ในกลางวันนะ เหมือนตอนกลางวันต่างหาก นี่ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับเนี่ย เราก็จะเริ่มใส่สีเข้มๆใส่สีเขียวไปบ้างเพื่อแทรก แล้วเราก็จะเอาเงามาระบายลงนะครับ นี่ก็จะเป็นการทำเส้นฝนนะครับ ผมมาใช้ไม้บรรทัดกับพู่กันนะครับในการขีด นี่ครับ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการเทสสีบนไม้บรรทัดก่อนนะครับ ค่อยลงไปขีดกระดาษ นี่แล้วก็จะเอาตัวขูดกระดาษมาขูดสีนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ตัวขูดกระดาษเป็นปากกา G Pen นะ ผมเอามาขูดสีโปสเตอร์ออกครับ ผมใช้เป็นสีโปสเตอร์ในการทำเส้นฝนนะครับ เนี่ย ของยี่ห้อมาสเตอร์อาร์ตครับเนี่ย ก็จะเป็นการใช้สีดำมาเก็บงานอีกทีนะครับ เก็บงานให้ละเอียดแล้วฝนเส้นฝนให้มันคมนะครับ ทีนี้เราก็จะฝนไปเรื่อยครับ ฝนบางจังหวะมันก็จะมีการขาดช่วงของการเห็นเส้นมั่ง ก็แก้ไปเรื่อยๆครับ ทำให้มันเหมือนจริงๆครับ เส้นคมมีการตกกระทบของฝนนะครับ การกระเด็นของน้ำเราก็จะภาพนี้ผมก็จะเพิ่มเติมรายละเอียดลงไปมากกว่าต้นแบบนะครับ ที่เขาทำมาให้ นี่ครับก็จะมีประกายฝน ร่มที่มีฝนตกกระทบใส่ครับละอองฝนพวกนี้ครับ ก็จะมีพวกหญ้าพงไพรสีเขียวนะครับ เดี๋ยวนิ้วผมมาชี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีพวกหิ่งห้อยครับที่ภาพต้นฉบับไม่มีผมไม่ได้เพิ่มเติมมานะครับ เห็นไหมหญ้าพงไพรสีเขียวมืดแอ่งน้ำต่างๆนะครับสวัสดีครับ